วันนี้เรามาพูดถึง Fiber Jar กันครับ เห็นหลายคนเรียกร้องมากเลยว่าแบบอยากให้ทำไปเนี่ยนะ เออก็โอเค มาดูกันว่าตัวมันเป็นอะไรยังไง ตัวมันน่ะเป็น monster ธาตุดินเลเวลสามพลังโจมตี ห้าร้อย แล้วก็ defense ห้าร้อย อืมเป็นเผ่าพืช เป็น flip monster เป็น effect monster เดี๋ยวขออธิบายก่อนว่า flip monster คืออะไร flip monster เนี่ยมันคือ monster ประเภทที่เอฟเฟกของมันน่ะ จะทำงานก็ต่อเมื่อไอตัวมันหงายหน้าขึ้นมาจากสภาพคว่ำหน้าตั้งป้องกันเอ่อไม่ว่าจะจากการโดนอะไรสักอย่างโขกหรือว่าคุณจับมันหงายขึ้นมาแบบนั้นน่ะเนาะ เอ่อแต่การจับมันหงายขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามัน set ใน turn แรกแล้วจะจับมันหงายขึ้นมาได้ในทันทีอะไรแบบนั้นเลยไม่ใช่นะครับเอ่อคุณทำแบบนั้นไม่ได้เอ่อก็คือคุณต้องเซตมันก่อน turn หนึ่งเอ่อในสภาพตั้งกันแล้วก็รอผ่าน turn ไปของฝั่งตรงข้ามแล้วค่อยเข้า turn คุณมาอีกรอบ แล้วค่อยจับมันหงายขึ้นมาเอฟเฟกต์ flip ของมันก็ค่อยทำงานนะเนาะครับก็เป็นลักษณะเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างช้าครับถ้าเกิดว่ามองใน context ของยุคปัจจุบันเนี่ยเนาะก็คือมันสามารถโดน monster แบบบากอนอะไรแบบเนี้ยยิงออกได้ง่ายๆเลยนะหรือว่า เอส พี Little Knight หรือว่านู่นนี่นั่นนะครับเออไอพวก Flip Monster เนี่ยมันเลยไม่มีใครเล่นแล้วใน Yu-Gi-Oh ยุคสมัยปัจจุบันครับมันมันช้าเกินครับ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองใน context ของ Yu-Gi-Oh สมัยก่อนนะเนาะมันก็เป็น monster ที่ค่อนข้างน่ากลัวอยู่เพราะว่าไอ้เกมมันยังช้าอยู่อะเนาะ เออแล้วก็เอฟเฟกต์ยงเอฟเฟกต์ยิงบอร์ดเนี่ยเออมันก็โดน limit โดนอะไรไปค่อนข้างเยอะนะในในสมัยก่อนพวก board breaker ทั้งหลายเนี่ยเออเพราะว่าในตอนนั้นมันค่อนข้างแรงครับสำหรับพวก board breaker เอ่อ power level ของไอ้พวกนั้นน่ะมันยังแรงสำหรับสมัยนั้นอยู่เออแต่ว่าในยุคนี้มันก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเออในยุคนี้มันอย่างอื่นมันโกงจนแบบเราสามารถปลดพวก board breaker ไอ้พวกนั้นมา ได้หลายๆใบแล้ว ครับเออก็กลับมาที่ Fiber Jar Fiber Jar เนี่ยมันมีเอฟเฟกต์บอกว่า flip อ่า flip แล้วผู้เล่นทั้งสองฝั่งเนี่ยจะต้องสับการ์ดจากบนมือแล้วก็บน field แล้วก็ในสุสานทุกใบอ่ะของตัวเองอ่ะกลับเข้า deck เอ่อแล้วก็จั่วการ์ดขึ้นมาฝั่งละห้าใบครับก็เป็นการ reset game state ของไอ้ที่กำลังเล่นกันอยู่อะเนาะเอ่อคือแบบ reset ทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์เอ่อยกเว้นของที่ออกนอกเกมไปแล้วนะอ่า reset ทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์แล้วก็เริ่มใหม่หมดเลยแบบเนี้ยครับ อืมก็สำหรับในยุคนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้โกงอะไรขนาดนั้นเนาะอย่างที่บอกเมื่อกี้เพราะว่ายุคนี้มีเนกง negate มียิงออกมีอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคก่อนเนี่ย ยุคก่อนมันก็จะอันเนี้ยนะค่อนข้างแรงตรงที่ว่าไอเกมมันก็ช้าอยู่แล้วเจอแบบนี้ reset ทุกอย่างกลับไปเป็นศูนย์อีกแล้วก็แล้วก็แบบต้องมาเริ่มกันใหม่อะไรแบบเนี้ยครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างแรงครับเกมมันแบบจะนานขึ้นอะนะเวลาใบนี้มันได้ ใช้เอฟเฟกของมันครับ นั่นแหละ มันเลยเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ใบนี้มันโดนแบนนะเนาะคือตัวมันค่อนข้างน่ารำคาญครับกับตัว Fiber Jar เนี่ยใน context ของยุคสมัยก่อนนะนะ อืมแต่ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วมันมันโอเคแล้วเอาจริงๆผมมองว่าตัวมันอะปลดมาสามใบได้ด้วยซ้ำละมั้งเออแต่เขาก็ไม่ยอมปลดเนาะก็โอเคแล้วแต่โคนามิครับแต่ว่าที่เนี้ยมันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่เอ่อตัวจาจาทั้งหลายเนี่ย Fiber Jar Cyber Jar เนี่ยมันมันโดนแบนเนี่ยเนาะเพราะว่า มันมีท่า เอฟ ที เค ของมันอยู่ เดี๋ยวผมอธิบายว่ามันเป็นอะไรยังไง มาเดี๋ยวเปิดคลิป YouTube อธิบายเลย ซึ่งคลิปนี้เนี่ยมาจากช่องคุณบิลลี่เจอร์เกนนะครับเอ่อก็ต้องขอยืมคลิปเขามาอธิบาย combo นะ เอ่อตัว Fiber Jar เนี่ยเราสามารถเล่นกับการ์ดอย่าง The Shallow Grave แล้วก็ Book of Taiyo แล้วก็ Soul Release ได้ รวมถึง Mass Driver ด้วยครับเอ่อมาดู Shallow Grave ก่อน Shallow Grave เนี่ยมันบอกว่าสามารถสั่งให้ผู้เล่นทั้งสองฝั่งน่ะทำการ target monster หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของตัวเองเอ่อแล้วเอา monster ตัวนั้นมา special บนบอร์ดเอ่อในสภาพตั้งป้องกันคว่ำหน้าครับ อืมส่วน Book of Taiyo มันบอกว่าสั่งให้ monster ที่คว่ำหน้าตั้งกันน่ะหงายขึ้นมาได้ ครับเอ่อส่วน Soul Release มันบอกว่า target ไอ้การ์ดห้าใบในสุสานฝั่งใครก็ได้ แล้ว banish พวกมันทิ้ง อืมตัว Fiber Jar เนี่ยมันบอกว่าเก็บจากบนมือบน field แล้วก็ในสุสานกลับเข้า deck เนาะเออแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าเก็บจากนอกเกมไง เพราะงั้นมันก็มีช่องโหว่ที่เล่นกับ Soul Release ได้อยู่เออบางคนอาจจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่ามันอะไรยังไง ตัว deck ก็จะเล่นคล้ายๆ Exodia ครับ ก็คือจั่ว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 รัวๆเออแล้วเอา Fiber Jar ลงหลุมเนี่ยเนาะเออหรือเอาเซตก็ได้ครับ แล้วจั่วหาไอ้ตัว Shallow Grave อะไรพวกนี้มา จั่วหา Soul Release เออ เนี่ยเห็นจั่วรัวๆแล้วก็เนี่ยเนาะใช้ Shallow Grave เอาเอามาคว่ำอืมเอา Fiber Jar มาคว่ำแล้วก็ Soul Release สั่ง Banish ห้าใบจากหลุมฝั่งตรงข้าม อืมแล้วเปิด Book of Taiyo Reset ทุกอย่าง อ่า แล้วทีเนี้ยก็ทำแบบเดิมวนไปอะครับ จน deck อีกฝั่งเนี่ยมันมันหมดแล้วเนาะ อืม ก็ นั่งดูกันไป <laughs> ครับ อ่าทิ้งมือทั้งหมดเนาะ Shallow Grave Fiber Jar กลับมาอีกรอบ ทิ้งมืออีกรอบหนึ่ง Pot of Greed One Day of Peace Soul Release เออ วนไป จนกว่า deck ฝั่งตรงข้ามมันจะหมดอะ อืม แบบเนี้ยครับ นั่นนั่นคือ Fiber Jar Soul Release เอฟ ที เค เว้ย อ่า ส่วนในตัว Mass Driver เนี่ย อันนี้ผมบอกตามตรงว่าไม่เข้าใจการทำงานของ list นี้ว่าว่ามันอะไรยังไง เอ่อก็ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ผมขอข้ามแล้วกัน แล้วก็ขอแถมตัว Cyber Jar ด้วยแล้วกัน เพราะว่าใน ban list ต่อไปของ Format โอ ซี จี นะ มันจะปลดแบนแล้วเนาะ อืม ก็มาดูกันว่าตัวมันทำอะไรได้ ตัวมันเนี่ยเป็นธาตุมืดเลเวลสามแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็ defense เก้าร้อย ครับ Effect Flip บอกว่าทำลาย monster ทุกตัวบน field อืมจากนั้นเนี่ยผู้เล่นทั้งสองฝั่งนะทำการเปิด top deck ห้าใบของตัวเอง แล้ว Special Summon Monster ที่มีเลเวลสี่หรือว่าต่ำกว่าที่โชว์ใน ห้า ใบนั้นน่ะเอ่อลงบนบอร์ดในสภาพตั้งกันคว่ำหน้าก็ได้ หรือว่าตั้งโจมตีหงายหน้าก็ได้ ส่วนไอ้ใบที่เหลือใน ห้า ใบนั้นน่ะก็เอาขึ้นมือของตัวเองครับ อืมมันก็มีท่า โอ ที เค ของมันนะนะ ซึ่งมันก็สามารถที่จะเล่นกับการ์ดแบบ Phoenix Feather ได้เนาะแล้วก็ไอ้พวก Spell Reproduction อะไรพวกเนี้ยเออคล้ายๆกับตัวไอ้ Fiber Jar ครับ เดี๋ยวผมขอเปิดคลิปของคุณลิเทียมให้ดูแล้วกันว่ามันทำงานอะไรยังไง อืม <coughs> อันนี้เขาปา Heavy Storm เนาะโคกแซงแกนเวอร์ชัน Pre Errata ก็คือมันสามารถ search ได้เลยตอนที่ตัวเองมันระเบิดอะเนาะ เออ ทีนี้ ตัวไอ้อะไรนะ Cyber Jar เออเอาไปคว่ำเนาะแล้วก็เปิด Book of Taiyo ครับ สั่งมันหงายหน้าแล้วก็ระเบิดบอร์ด แล้วก็เปิด top ห้าใบทั้งสองฝั่ง อ่า ก็ พอเปิด top ปั๊บฝั่งตรงข้ามก็ได้สเปรย์เนาะ อืม ทีนี้เนี่ย ฝั่งเราก็จั่วมาแล้วเนี่ยจั่วเยอะมากเลยครับ อ่า แล้วทีนี้ กด Thunder Dragon กด Pot of Greed กดไอตัวใบนี้เออเช่นเคยครับไอ The Shallow Grave เอาตัว Cyber Jar กลับมาแปะ อ่า แล้ว Phoenix Feather เอา Book of Taiyo กลับเข้า deck ไปอ่าตัว Phoenix Feather นะบอกว่า discard การ์ดหนึ่งใบแล้วก็ target การ์ดหนึ่งใบที่อยู่ในหลุมของคุณ แล้ว return ไอ้ใบนั้นนะกลับ top deck ครับ เออก็นั่นแหละ <laughs> recycle เนาะแล้วก็ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง แบบเนี้ยครับ อืม ก็วนไปใส่ Mystic Potato ด้วย <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ Mystic Tomato เออ อ่า Feather อีกทีหนึ่ง เก็บตัว Shallow Grave อ่า Shallow Grave ก็อีกรอบหนึ่งครับ Book of Taiyo อีกรอบหนึ่ง <laughs> ก็นั่นแหละวน loop ไปจนกว่าฝั่งตรงข้ามเขาจะ deck หมดอะเออมี Card of Destruction ด้วย เออเออนั่นแหละ Card Card Destruction ครับเออ แล้วก็ Shallow Grave อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เออใบนี้ ใบใบอันเนี้ย มันคือตัว อันนี้ครับ Spell Reproduction อันเนี้ย ไอส่ง spell สองใบบนมือของตัวเองลงหลุมเออแล้วก็ target spell หนึ่งใบที่อยู่ในหลุม แล้วเอาใบนั้นขึ้นมือ ก็คือ Recycle Spell <laughs> แล้วก็ เก็บ Book of Taiyo มา เปิดอีกรอบหนึ่ง ครับ อืม ทีนี้ ฝั่งตรงข้ามเปิดได้อะไรบ้าง เห็นมีแม็กซี่ด้วย เอ่อรถหมาแม็กซี เอ่อฝั่งนี้ก็จั่วเนาะแล้วก็ใช้ spell เก็บมา Shallow Grave อ่าทำอีกรอบหนึ่งครับ deck ฝั่งตรงข้ามเหลือ สิบเอ็ด ใบ อืมเออเดี๋ยวตรงนี้ขออธิบายก่อน ตรงนี้คืออะไรยังไงเนาะ เดี๋ยว ใช้การ์ด Destruction แล้วก็ใช้ Serial Spell เนาะการ์ด Destruction เนี่ยที่เป็น chain หนึ่งนะก็คือทั้งสองฝั่งทิ้งมือเนาะทิ้งมือจนหมดเลยแล้วก็จั่วตามที่ทิ้งอ่าส่วนไอ้ตัวไอ้ Serial Spell น่ะมันคือการ์ดที่บอกว่าเป็น Quick Play Spell ที่ activate ได้ก็ต่อเมื่อไอ้คุณ activate normal spell card เท่านั้นอ่าก็คือไว้เอาไว้ chain สวน normal spell ที่คุณที่คุณใช้งานนะครับเออแล้วก็ discard ทั้งมือคุณ อ่าแล้วจากนั้นเนี่ย ไอตัวเอฟเฟกของใบเนี่ยจะกลายเป็นเอฟเฟกของไอ้ spell ใบนั้นเออในเคสนี้ก็คือตัวไอ้ serial spell เนี่ยมันมันก็ไปก๊อปเทคของตัวไอ้การ์ด destruction นะเนาะครับเออนั่นหมายความว่า บังคับทิ้งมือทั้งหมดสองที แบบนี้เลยสำหรับฝั่งตรงข้าม เออแล้วก็เนี่ยครับ deck หมด อืมนั่นแหละนั่นนั่นคือความไอ้โกงของตัว Cyber Jar ที่เอาไปเล่นใน deck เอฟ ที เค อะไรแบบนี้ได้ อ่าแต่ว่าการ์ดหลายใบของ deck มันก็ไอเนี่ยเนาะโดน limit โดนแบนโดนอะไรไปเยอะแล้วครับ ยุคนี้ก็เล่นไม่ได้แล้วเอ่อ Pot of Greed หายไอ้ Graceful Charity หายอะไรพวกเนี้ย ครับ นั่นแหละ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ